สวัสดีครับ ผมก็ได้ดูข่าวเรื่องของคดีที่ฝรั่งเศสคดีหนึ่งเป็นคดีสะเทือนขวัญเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะ วันนี้เลยอยากจะเอาเรื่องนี้เนี่ยมาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับ เพราะมีหลายแง่มุมเลยทีเดียวที่น่าสนใจนะฮะ คดีนี้เป็นคดีที่มี คนคนหนึ่งชื่อ Dominique ที่ประเทศฝรั่งเศสแกอายุ 71 ปีแล้ว ได้ทำการวางยานอนหลับภรรยาตัวเอง มาเกือบ 10 ปี เพื่อที่จะหาคนแปลกหน้ามาข่มขืนภรรยาตัวเองนะครับ เกือบ100 ครั้ง นะล่าสุดเรื่องมันแดงขึ้นมาเนี่ย ภรรยาก็สติแตกไปเลยนะครับ แล้วก็เข้าสู่กระบวนการ ศาลต่างๆ แล้วก็มีหลายๆ แง่หลาย ๆ มุมที่ผมมองว่า น่าจะเอามาเป็นกรณีศึกษานะครับ ทั้งในเรื่องของสุขภาพจิตของคุณ Dominique เนี่ยว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้นะครับเขาเป็นโรคอะไรนะฮะ แล้วเหตุการณ์มันเกิดได้ยังไง คนที่มาข่มขืนเขาเนี่ยไม่คิดจะช่วยอะไรเลยเหรอ รวมทั้ง ตัว ภรรยาเองซึ่งเขาเปิดเผยชื่อแล้วก็เปิดเผยหน้าตัวเองด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้สังคมเนี่ยรู้เขาคือคุณ Gisele นะครับ คุณ Gisele เนี่ยเขา ก็มี หลาย ๆ อย่าง ซึ่งเวลาเขาคิดย้อนหลังกลับไปแล้วเขาเริ่มสงสัยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาคุยในแง่ของเรื่องว่ามันมีเบาะแสอะไรไหมมีอะไรเป็นตัวที่จะเตือนเราไหมนะครับ ถ้าเราอยู่ใน สภาวะแบบนี้ มันมีอะไรไหมที่เราจำเป็นจะต้องทราบเพราะว่าบางทีเราอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้โดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้ แล้วคดีนี้มันดังขึ้นมานะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจอีกเหมือนกันว่าในโลกของเราหรือในประเทศไทยของเราเองเนี่ยมันมีอะไรแบบนี้ซ่อนอยู่อีกโดยที่คุณกำลังอยู่ในเหตุการณ์แบบนั้น แต่คุณไม่รู้หรือเปล่านะครับ วันนี้จะวิเคราะห์ให้ฟังกันเลยนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ เรื่องนี้เนี่ยครอบครัวของคุณ Gisele และคุณ Dominique เนี่ยเขาแต่งงานกันนะครับสองคนนี้แต่งงานกันตั้งแต่อายุประมาณ 20 นะครับก็รักกันดีนะครับ อยู่กินกันมาตลอด 50 ปีเลยนะฮะ ไม่เคยมีปัญหาอะไร มีลูกด้วยกันทั้งหมด 3 คนนะครับ มีชีวิตที่ดีเพียบพร้อมนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แต่อยู่มาวันหนึ่งเนี่ย ตัวสามีเขาโดนจับว่าไปถ่ายรูปใต้กระโปรงที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ แล้วเขาก็สารภาพกับภรรยาร้องห่มร้องไห้เลยนะครับ เสียใจมากที่ตัวเองได้ทำอะไรที่โง่เขลาลงไปนะครับ ภรรยาเนี่ยก็ตกใจ เพราะว่าสามีตัวเองเนี่ยคือไม่เคยมีพฤติกรรมอย่างนี้มาก่อนเลย เท่าที่เขารู้ก็ไม่มีพฤติกรรมนี้ไม่ระแคะระคายอะไรทั้งสิ้นเลย นะครับ ภรรยาก็เลยบอกว่าโอเค ให้อภัยนะเนื่องจากว่าไม่เคยมีประวัติอย่างนี้มาก่อน แต่ผมว่ามันเริ่มน่าสงสัยแล้วนะ เพราะว่า อยู่ๆใครจะมามีพฤติกรรมแบบนี้ตอนอายุ 70 กว่า ทั้งที่ก่อนหน้านั้นมันปกติ แสดงว่ามันต้องมีปัญหาแล้วแหละนะครับ อันนี้อันดับแรกนะ ผมเตือนว่ามันน่าจะเป็นเบาะแสหนึ่งซึ่ง ถ้าอยู่ๆแบบคนที่เราคิดว่าดีทั้งชีวิตมันมีอะไรที่มันแปลกประหลาดที่มันไม่ควรจะเป็นสักหนึ่งครั้งตอนอายุเยอะมากๆเนี่ยน่าสงสัยอะไรสักอย่างแล้วว่าอาจจะมีบางอย่างที่เราไม่รู้นะฮะ แต่ตอนนั้นน่ะก็มีเบาะแสเพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถึงแม้ว่าคุณภรรยาเขาจะให้อภัยนะครับ ให้อภัยแล้วแต่สามีคือคุณโดมินิกเนี่ยเขายังรู้สึกว่าหน้าตาไม่สู้ดีอยู่ ซึ่งอันนี้ผมมองว่ามันแปลกละ นะครับ เพราะว่า การไปมีปัญหาเรื่องการถ่ายรูปอย่างเงี้ยแค่ 2-3 ครั้ง ก็ไม่น่าจะมีสีหน้าที่แย่ขนาดนั้นแม้ว่าภรรยาตัวเอง จะให้อภัยแล้วก็ตามถูกไหมฮะเพราะว่าคนที่ทำผิดแบบนี้แค่ครั้งแรกของชีวิตนะฮะ สิ่งที่เขากลัวที่สุดก็คือ กลัวว่าภรรยาตัวเองจะรับไม่ได้ถูกไหมฮะเขาไม่กลัวคนอื่นจะรับไม่ได้หรอกไม่กลัวลูกตัวเองจะมีปัญหาอะไรหรอกอย่างมากก็ด่าเฉยๆว่าไอ้เฒ่าลามกหรืออะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเองนะแต่ ก็รู้สึกหน้าตาตัวเองไม่ค่อยสบายใจภรรยาเขาน่าจะเฮ้ยต้องเอะใจตรงนี้แหละ แต่ไม่หมดแค่นั้นครับหลังจากนั้นเนี่ยตำรวจก็เรียกคุณ Gisele ซึ่งเป็นผู้เสียหายไปสอบปากคำนะครับเพราะว่า ตำรวจเนี่ยเขาได้ไปยึดเอาคอมพิวเตอร์แล้วก็ thumb drive ของคุณโดมินิกแล้วปรากฏว่าในนั้นเนี่ยมีวิดีโอมีภาพถ่าย ของ คุณ Gisele ซึ่งโดนผู้ชายมากหน้าหลายตาข่มขืนโดยที่ทุกครั้งคุณ Gisele ในวิดีโอเนี่ยจะหลับไม่รู้สึกตัว นะครับจะหลับไม่รู้สึกตัว แล้วพอคุณ Gisele ได้ดูตรงนี้ ตกใจมากเลยนะคุณคิดดู ชีวิตแต่งงานที่ดีมาตลอดนะครับไม่เคยมีปัญหาแม้สักครั้งเดียว แล้วได้เห็นอะไรแบบนี้ มันจะตกใจขนาดไหนนะครับ ย้อนไปนิดหนึ่ง ก่อนที่ตำรวจเขาจะเอาภาพพวกนี้ให้ดูเนี่ยเขาก็สอบถามก่อนเลยนะครับว่าชีวิตเรื่องของเพศสัมพันธ์ของสองคนนี้เนี่ยเป็นยังไงนะครับคุณ Gisele ก็เล่าให้ฟังว่ามันก็เหมือนกับปกติทั่วไปนะครับอะไรที่ฉันไม่ชอบเขาก็ไม่ทำเขาก็ปฏิบัติกับฉันดีมากนะครับ ตำรวจก็ ยังรู้สึก กระอักกระอ่วนไม่กล้าพูดนะครับก็พูดเข้าไปต่ออีกนิดหนึ่งว่า เขาเคยมี การบอกไหมว่าเขาอาจจะอยากให้คุณทำการมีเพศสัมพันธ์มากกว่า ตัวคู่นอนก็คือตัวเขาเองอาจจะมีคนที่3หรือมากกว่านั้นไหม ตัว Gisele เองก็บอกว่าเขาเคยพูดครั้งหนึ่งแต่ฉันบอกว่ารับไม่ได้ไม่สามารถมีเพศสัมพันธ์กับคนคนอื่นได้นะครับตัวโดมินิกก็เลยเงียบไปไม่พูดต่อนะครับ หลังจากนั้นตำรวจก็เอารูปเอาคลิปนี้ให้ดูนะบ้านถล่มทลายเลยนะครับคือรู้สึกแย่ขึ้นมาทันทีแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นครับขุดต่อนะครับปรากฏว่า โดมินิกเนี่ยเขาไปแอบถ่ายภาพลับของ ลูกสาวเขาเองแล้วก็ลูกเขยนะครับเขามีลูกชาย2คนลูกสาว1คนนะครับมีภาพของลูกสาวแล้วก็ลูกเขยอีก นะอันนี้คือแย่คูณ2เข้าไปอีกนะครับ แล้ว ก็ไม่ใช่แค่นั้น นะครับ คือเขาไปคุยไปคุยมาเนี่ยก็เจออีกว่ามันมีคดีในฝรั่งเศสอีก2คดีที่ตอนนั้นน่ะมันปิดไม่ลงนะครับเป็นคดีที่มีคนพยายามจะฆ่าข่มขืนนะครับก็คือ2คดีเนี่ยคล้ายกันนะฮะมีคนคนหนึ่งเป็นผู้ชาย ไปดูบ้านนะครับไปหา real estate เพื่อจะดูบ้านก็จะมีผู้หญิงที่พาไปดูบ้านต่างๆเนี่ยก็โดนรัดคอโดนโปะยาสลบแล้วพยายามจะข่มขืนแล้วฆ่าคนหนึ่งเนี่ยไม่รอดนะครับแต่ครั้นี้ไม่สามารถโยงไปถึงโดมินิกได้แต่กรณีที่2เนี่ยรอดแล้วในนั้นมันมีหยดเลือดอยู่ปรากฏว่า DNA ในหยดเลือดนั้นตรงกับโดมินิก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากเขาแต่งงานไปแล้ว นะครับในประมาณสักปี 1900 กว่าๆนะครับ1990 กว่าๆตรงนี้เนี่ย คือมันก็มีปัญหาแล้วนะครับ ทีนี้ย้อนมาถึงในกรณีของที่โดนข่มขืนนะครับมันเกิดขึ้นได้ยังไงคือ ตำรวจก็ไปขุดนะครับ ก็พบว่าตัว คุณโดมินิกเนี่ย เขามีการไปโพสต์ไว้บนเว็บไซต์อันหนึ่งซึ่งปัจจุบันถูกปิดไปแล้วนะครับโพสต์ว่าถ้าใครอยากจะมีแฟนตาซีในการมาข่มขืนนี่คือภรรยาของเขามาได้เลย นะครับมีข้อห้ามบางอย่างเท่านั้นเองก็คือ ต้องจอดรถไว้ไกลๆแล้วเดินมาเพื่อไม่ให้คนอื่นเขารู้นะครับถอดเสื้อทิ้งไว้ในครัวห้ามสูบบุหรี่ห้ามใช้น้ำหอมห้ามใช้โคโลนทุกอย่างที่มีกลิ่น ต้องตัดเล็บเพื่อไม่ให้ภรรยาเขาสงสัยนะครับเวลาที่มีเพศสัมพันธ์กันมือก็ต้องล้างให้อุ่นเพื่อไม่ให้ปลุกภรรยาแล้ววันนั้นเนี่ยถ้าเขานัดหมายใครได้แล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะให้ยานอนหลับภรรยาซึ่งผมไปค้นมามันคือยาลอราซิแปมนะครับไม่รู้ว่าให้ขนาดเท่าไหร่แต่อาจจะสูงพอสมควรเลยทีเดียวที่ทำให้ภรรยาเขาหลับแบบนั้นได้โดยที่ไม่รู้ตัวตลอดการมีเพศสัมพันธ์นะฮะ ซ้ำร้ายไปกว่านั้น คนที่มามีเพศสัมพันธ์กับภรรยาตัวเองเนี่ย ก็มากหน้าหลายตาแล้วแต่ละคนก็ดูไม่ค่อยมีปัญหาอะไรในชีวิตด้วยนะฮะเป็นคนปกติมีครอบครัวแล้วด้วยหลายคนนะครับไม่ได้มีประวัติอาชญากรรมมันมีแค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่มีประวัติอาชญากรรม นะครับแล้วก็มีแค่เพียงคนเดียวในจำนวนทั้งหมดที่ ภรรยาเขารู้จักนอกนั้นคือใครก็ไม่รู้จักเลย น่ากลัวนะฮะ แถมไม่จบแค่นั้นครับคือคุณโดมินิกเนี่ยบางครั้งร่วมข่มขืนด้วยบางครั้งเนี่ย บอกว่าไม่คนที่มาเนี่ยไม่ต้องสวมถุงยางไม่ต้องป้องกันแล้วมันมีคนหนึ่งเป็นเอดครับ มีคนหนึ่งเป็นเอด นะฮะ แล้วคนคนนี้ก็มาร่วมข่มขืนภรรยาตัวเอง ถึง6ครั้งเลยทีเดียว คือแย่มากเลยฟังมาถึงตรงนี้ผมรู้สึกว่า มันแย่ได้ขนาดนี้เลยนะฮะ คือตรงนี้เนี่ย นะฮะ เรื่องมันก็ไปไกลจนถึงตอนนี้กำลังพิจารณาคดีกันอยู่น่าจะสิ้นสุดในวันที่20ธันวาคมที่จะถึงนี่แหละครับแล้วก็ตัวลูกสาวนี่ออกมาบอกเลยว่าพ่อเขาเนี่ยเขาจะไม่เรียกพ่ออีกต่อไปแหละคนคนนี้น่าจะเป็นมารร้ายนะฮะแล้ว น่าจะเป็นคดีที่สะเทือนขวัญที่สุดในฝรั่งเศสตั้งแต่มันมีมานะฮะ เรื่องตรงนี้เนี่ยผมอยากจะมองบางอย่างอีก 2-3 อย่างนะครับ คุณ Gisele เนี่ยหลังจากที่เขาได้รับ หลักฐานต่างๆจากตำรวจเขาก็แน่นอนย้ายออกจากบ้านฟ้องหย่าทันทีนะครับแล้วก็รีบไปตรวจร่างกายเลยปรากฏว่าเขาเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์4ชนิดเลยทีเดียวแต่ว่าในข่าวไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรผมก็หวังว่าจะไม่ได้เป็น HIV ที่มีคนคนหนึ่งเนี่ยมาข่มขืนแล้วติดไปนะฮะ แล้วหลังจากที่เขา ไปตรวจมาเนี่ยเขาก็เริ่มระลึกได้ว่าเฮ้ย ที่ผ่านมาเนี่ย ทำไม ฉันถึงมีปัญหาเรื่องอุ้งเชิงกรานอักเสบบ่อยๆมีอาการปวดท้องน้อยเรื่อยๆ อ่อนเพลียนะครับบางทีความจำก็หายไปเฉยๆบางช่วงเนี่ยเคยรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีทีหนึ่งที่ตัดผมแล้ว บอกว่าเอ๊ะทำไมอยู่ๆผมฉันเปลี่ยนทรงไปโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ แล้วก็เคยมีไปหาหมอโดยโดมินิกเนี่ยเป็นคนพา Gisele ไปหาหมอก็ตามสามีภรรยาปกติ พาไปหาหมอแล้วก็เรื่องของความจำนี่แหละนะครับโดยโดมินิกก็บอกว่าเฮ้ย คุณเป็นอัลไซเมอร์แหละไม่ได้เป็นอะไรส่วนตัว Gisele เนี่ยก็พูดติดตลกว่า เฮ้ยมันไม่ใช่เป็นเพราะว่าเธอวางยาฉันหรอกเหรอที่ฉันความจำมันหายไปอย่างเงี้ยนะครับแต่รู้ไหมครับว่าโดมินิกเนี่ยเขาตอบสนองด้วยการร้องไห้ร้องห่มร้องไห้ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับเล่นใหญ่เลยนะเพราะว่า เธอคิดอย่างนั้นได้ยังไงฉันรักเธอมาตลอดแล้วแต่งงานกันมาตั้ง50กว่าปีแล้วไม่มีปัญหาอะไรเลยทำไมเธอถึงคิดอย่างนั้นได้ Gisele ก็รู้สึกผิดสิครับ ว่าตัวเองเนี่ยมองสามีของตัวเองแบบนี้ได้ยังไงนะครับเขาไม่ใช่คนแบบนั้นเราอยู่กันมาเรามีลูกกัน3คนชีวิตเราก็ดีมาตลอดทำไมมันถึงมีปัญหา อันนี้เบาะแส อย่างใหญ่ยิ่งเลยนะครับทำไมรู้ไหม คุณโดมินิกเนี่ยนะครับ ผมมองว่าเขามีหลายๆอย่างที่มีปัญหาอย่างแรกนะครับ น่าจะเป็นพวกไซโคพาธนะครับ หรือจิตเขามันวิปริตไปแล้วนะครับ คนพวกนี้เนี่ยจะไม่มีศีลธรรมจรรยา จะมองคนคนหนึ่งเป็นแค่สิ่งของนะครับ นั้นแปลว่าเขามองภรรยาตัวเองเป็นสิ่งของนะครับให้กำเนิดบุตรก็เหมือนกับเครื่องผลิตลูกของเขานะครับให้ใครมาข่มขืนก็ได้นะครับเราไม่สนใจว่าเขาจะรู้สึกยังไงนะแล้วแถมพยายามจะ ปัด ความเข้าใจต่างๆให้มันดูง่ายขึ้นเช่นคุณเป็นอัลไซเมอร์ นะครับหรือบางทีเล่นใหญ่นะครับเพราะว่าถ้าโดนจี้จุดว่าเฮ้ยคุณวางยาฉันหรือเปล่าจับได้ใช่ไหมต้องร้องไห้ร้องห่มร้องไห้พยายามหาอะไรต่างๆมาอ้างให้มันเยอะแยะนะครับแล้วคนที่เป็นไซโคพาธเนี่ยฉลาดนะ ฉลาดมากนะครับผมเคยวิเคราะห์เรื่องเคสไซโคพาธไปแล้วนะครับ ไซโคพาธเนี่ยฉลาดมากคือเขาจะมีทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้เหยื่อของเขาเนี่ยอยู่ในกรอบที่เขาวางไว้ นะครับถ้าใครอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้คือมีคนที่ปกป้องเรามากจนเกินไป over protective คุณไปหาหมอคุณกินยาตัวนี้สิกินยาแล้วมันจะดีขึ้นไม่รู้ว่าเขาเอายาอะไรให้คุณกินนะใช่ไหมฮะ หรือไปหาหมอก็โอ้คุณเป็นอัลไซเมอร์มั้งหรือบางทีเล่นใหญ่ร้องไห้เพื่อที่จะให้คุณรู้สึกผิดทำอะไรก็ได้ให้คุณรู้สึกผิดนะครับ gaslight คุณเนี่ยทำให้คุณรู้สึกผิดทำให้คุณรู้สึกว่าคุณด้อยค่าคุณต้องใช้เขาคุณเขาดีเสมอเนี่ยพวกเนี้ยไซโคพาธนะครับ แล้วก็ไม่แค่นั้นผมคิดว่าเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องของ narcissistic behavior อันหนึ่งก็คือรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย มีอำนาจสูงกว่าเขานะครับทุกคนต้องต่ำกว่าหมดนะครับนี่ก็จะเป็นส่วนที่ปนนะ แล้วก็ปัญหาทางเพศคือเขามีความซาดิสทางเพศต้องการชอบความข่มขืนชอบไปแอบดู Voyeur ก็คือไปถ่ายรูปคนอื่นเขาต้องมีคลิปต้องมีบันทึกอะไรไว้ด้วยนะครับ แล้วตัวโดมินิกเนี่ยเขาก็ให้การว่าเขาเนี่ยเคยโดนข่มขืนมาตอนที่เขาอายุ9ขวบ นะครับ การที่เขาโดนข่มขืนมาตอน9ขวบนี่ มันอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาเป็นคนแบบนี้ก็ได้เพราะว่ามันอาจจะทำให้เขามองโลกแล้วก็ความเข้าใจทางด้านของศีลธรรมจรรยาต่างๆเนี่ยผิดไปหมดเลยนะครับทำให้เขาเป็นคนที่รู้สึกว่าในเมื่อเขาโดนข่มขืนได้ถ้าเขามีพลังอำนาจเนี่ยเขาก็สามารถทำกับใครก็ได้ทำแบบไหนก็ได้นะครับซึ่งอันนี้มันมองเป็นสิ่งที่ผิด นะครับแต่โดมินิกเขาแก้ตัวบอกว่า เขารู้สึกผิดนะแต่เนื่องจากว่าการกระทำแบบนั้นเนี่ยมันทำให้เขามีความรู้สึกอารมณ์ทางเพศมันเพิ่มขึ้นนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต้องบอกว่าโอเคมันเกิดจากการโดนข่มขืนสมัยก่อนได้นะครับ แล้วมันไม่ได้รับการรักษาทำให้การมองโลกเนี่ยมันผิดไปและผมคิดว่าโดมินิกเนี่ยอาจจะไปทำอะไรมาก่อนหน้านี้อีกเยอะแยะไปหมดปัญหาเรื่องของการที่ข่มขืนเนี่ยมันเกิดขึ้นในปี 2011 ถึง 2020 นะฮะ แต่ก่อนหน้านั้นเคยเห็นมี2คดีใช่ไหมครับที่อาจจะเกี่ยวข้องกับโดมินิก อย่างไรก็ตามผมคิดว่าอาจจะมีอย่างอื่นอีกเพราะคนพวกนี้เนี่ยอยู่ๆมันไม่อยู่มาทำแบบนี้หรอกนะครับมันต้องเริ่มจากเรื่องเล็กๆน้อยๆครับมีการ test boundary นะหรือการทดสอบขอบเขตเช่นว่าเฮ้ยถ้าเราทำอย่างนี้นะมันรู้สึกตื่นเต้น แต่ถ้าเกินนั้นเกินไปเนี่ยมันเขาจะจับเราได้หรือเปล่าเราลองทำแค่นี้ก่อนทำแค่นี้เอ้ยจับไม่ได้ใช่ไหมตื่นเต้นดีเอาไกลขึ้นมาอีกนิดนึงตื่นเต้นมากขึ้นจับไม่ได้ด้วยเอามากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ฝึกฝนฝึกปรือสมองของตัวเองนะครับทำให้ เนี่ยควบคุมสถานการณ์ได้ทุกอย่างนะครับ อันเนี้ยน่าจะเป็นปัญหาของโดมินิกอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าเขาจะมีสาเหตุที่ทำให้เขาเป็นคนแบบนี้ นะครับแต่ มันก็ไม่ใช่ข้ออ้างที่เราจะเอามาใช้ว่าเขาไม่ควรโดนลงโทษได้ นะครับ คนบางคนเนี่ยมันมีสาเหตุที่ทำให้เขาเป็นคนไม่ดี แต่ความไม่ดีบางอย่างเนี่ยมันให้อภัยกันไม่ได้เพราะว่ามันจะไปมีปัญหาต่อสังคมในอนาคตเช่นกรณีของคุณโดมินิกเป็นต้นนะครับ และเขาก็เป็นคนรับสารภาพเองนะอันนี้ไม่ใช่ภรรยาคิดไปเองนะครับเขารับสารภาพเองด้วยเขาเป็นคนทำแบบนี้ทั้งหมดนะดังนั้นอันนี้ จบหมดปัญหาเลยคือโดนแน่ๆนะฮะ คำถามต่อมา แล้วคนที่มาข่มขืนทั้งหมดเนี่ย เขาก็เป็นคนที่มีหน้าที่การงานดีบางคนมีครอบครัวมีลูกดีแล้วด้วย นะ เหตุใดเขาถึงทำ ต้องบอกอย่างนี้ครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีด้านมืดที่อยู่ในหัวของตัวเองนะครับด้านมืดนี้อาจจะเป็นด้านมืดที่ บางทีสังคมยอมรับไม่ได้นะครับยอมรับไม่ได้มันก็มีแบ่งเป็นระดับอีกเหมือนกันคือบางอย่างเนี่ยยอมรับไม่ได้แล้ว มันเป็นสิ่งที่มันให้เกิดขึ้นไม่ได้เช่นการไปข่มขืนอันเนี้ยไม่ได้นะครับการไปชอบเด็กแล้วข่มขืนเด็กอันนี้ก็ไม่ได้การไปฆ่าคนอันนี้ก็ไม่ได้การชอบทรมานคนอันนี้ก็ไม่ได้นะครับแต่บางทีสมมุติว่าคุณอาจจะเป็นผู้หญิงนะครับแต่คุณมีแฟนตาซีอยู่ในหัวที่คุณอาจจะอยากจะมีเพศสัมพันธ์มากกว่า1คนหรืออาจจะมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงด้วยกันเองนะครับแต่สังคมภายนอกเขามองคุณเป็นผู้หญิงแกร่งผู้หญิงที่แบบ working woman นะครับแล้วก็หน้าที่การงานดีคุณก็ไม่ต้องการให้คนอื่นเขามองว่าคุณมีด้านแบบนี้อยู่นะครับไอเนี้ยคือไม่ได้ผิดต่อสังคมนะครับไม่ได้ผิดต่ออะไรเลยแต่มันไม่ถูกค่านิยมเท่านั้นเองไออย่างเงี้ย ไม่ได้ต้องโดนลงโทษอะไรแต่ส่วนการที่แบบไปข่มขืนเขานะครับไปฆ่าเขาไปอะไรเงี้ยอันนี้คือ ต้องโดนลงโทษสองอย่างนี้ที่มันเป็นพฤติกรรมด้านมืดเนี่ยมันอาจจะมีต้นตอมาจากอย่างเดียวกันก็ได้ อย่างไรก็ตามต้นตอตัวนี้เนี่ยนะฮะมันเจริญเติบโตกันมาเป็นความผิดปกติ2อย่าง อย่างหนึ่งเนี่ยต้องโดนลงโทษแน่ๆอีกอย่างหนึ่งอาจจะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องลงโทษเพราะว่ามันไม่ได้ทำให้เกิดอันตรายต่อสังคมแต่อย่างใดนะครับ นั้นคนเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยเขาก็อาจจะมีปัญหาอยู่ด้วยอย่างไรก็ตามเนื่องจากว่าเขามีส่วนร่วมในการข่มขืนซึ่งมันเป็นพฤติกรรมที่สังคมยอมรับไม่ได้มันจึงเป็นจะต้องลงโทษด้วยแล้วก็คนเหล่านี้ปัจจุบันก็ทางฝรั่งเศสก็ลงโทษอยู่นะฮะ ลงโทษอยู่มีจับได้ประมาณ50คนนะครับเพราะมีชื่อมีการบันทึกไว้ชัดเจนส่วนที่เหลือเนี่ยกำลังตามอยู่นะครับตรงนี้ก็หวังว่าคงจะต้องตามได้แล้วก็มาจัดการเรื่องนี้ให้มันเรียบร้อยนะครับเพราะว่าเราไม่รู้นะครับว่าเขาจะเป็นคนเหล่านี้ไปทำผิดอะไรที่อื่นอีกหรือเปล่าแล้วไปข่มขืนคนอื่นจริงๆอีกหรือเปล่าอันนี้คือแค่แบบอาจจะน้ำจิ้มของเขาเท่านั้นเองนะเราต้องขยายผลไปนะครับ สุดท้ายเนี่ย ผมอยากจะพูดในมุมของคุณ Gisele ซึ่งเป็นผู้เสียหายว่า สมมุติว่าเราเป็น Gisele เราอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้มันจะมีเบาะแสอะไรไหม ที่บอกว่าเรากำลังอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้อยู่ นะครับ แต่ผมก็เห็นใจคุณ Gisele มากๆอย่างหนึ่งเลยนะคือเหมือนกับ ชีวิตแต่งงานของเราสวยหรูมาตลอดสามีไม่เคยนอกใจไม่เคยมีปัญหาอะไรทั้งสิ้นผู้หญิงเนี่ยยังไม่เคยไปขอถ่ายรูปคนอื่นเขาเลย แล้ววันหนึ่งมาเจอแบบนี้ มันแย่ยิ่งกว่าแย่ แล้วไปขุดเจอมีรูปถ่ายของลูกสะใภ้ลูกสาวตัวเองแล้วเกี่ยวข้องกับคดีพยายามฆ่าข่มขืนคนเขาอีก มันสุดยอดจะแย่มากเลยนะผมไม่รู้ชีวิตของเขาจะอยู่ต่อไป ได้ยังไงด้วยตอนนี้คือจะต้องพบจิตแพทย์ประจำแน่นอนนะครับแล้วก็โชคดีที่ครอบครัวเขาเป็นครอบครัวที่พยายามช่วยเหลือเขาทั้งลูก3คนด้วยนะครับ แล้ว ยังมีเรื่องของการที่เขามีติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ที่ต้องไปรักษาอีกนะตรงนี้มีหลายๆอย่างนะครับ เบาะแสคืออะไร ข้อแรกนะครับ ถ้า มีอะไรขึ้นมาเนี่ยผมขอให้คุณเชื่อสัญชาตญาณคุณไว้ก่อน อันนี้สำคัญที่สุดถามว่าทำไมผมถึงเอาอันนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ หลายครั้งเนี่ยคุณอาจจะมีแวบหนึ่งในหัวว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้คุณอาจจะวางยาฉันก็ได้เหมือน Gisele กำลังล้อเล่นกับ Dominique เฮ้ยคุณวางยาฉันหรือเปล่าอะไรเงี้ย ไอเนี่ยแวบเนี่ยคือสัญชาตญาณ นะครับให้คุณเชื่อสัญชาตญาณไว้ก่อนแล้วให้คิดเสมอว่าต่อให้เป็นคนที่คุณรู้จักคนที่คุณไว้ใจที่สุดในชีวิตมันก็มีปัญหาได้เช่นกันนะครับ ให้สัญชาตญาณของคุณอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างอย่าให้สัญชาตญาณของคุณมันอยู่ต่ำกว่าอย่างอื่นนะครับให้มันอยู่สูงที่สุดแล้วไปพิสูจน์ถ้ามันไม่จริงก็แล้วไปแต่ถ้ามันจริงขึ้นมาคุณจะได้รู้นะครับ สัญชาตญาณอยู่สูงที่สุดนะครับ คนที่คุณเชื่อใจได้เนี่ยมันมีอยู่คนเดียวเท่านั้นแหละครับตัวคุณเองนั่นแหละฮะ คนอื่นต่อให้เป็นคนไหนก็แล้วแต่นะมันเชื่อใจไม่ได้ ไม่มีทางได้ยกเว้นเชื่อใจคุณตัวคุณเองนะครับ ถ้าย้อนกลับไปดูเคสนี้มันมีประเด็นที่ทำให้คุณ Gisele น่าจะต้องสงสัยมาหลายครั้งละ อย่างแรกนะครับก็คือเรื่องของอยู่ๆถ้าเกิดความจำของเรามันหายไปเป็นช่วงๆ memory gap นะหรือมีอะไรที่แบบเฮ้ยอยู่เราก็จำไม่ได้เช่นสมมุตินะบางที Dominique เขาอาจจะพูดว่าเฮ้ยที่คุณจำไม่ได้เนี่ยเพราะว่าคุณไปดื่มเหล้าเยอะเกินไปเมื่อคืนไงคุณเลยจำอะไรไม่ได้เลยคุณเหนื่อยเกินไปเมื่อคืนเนี่ยคุณหลับไปยาวถึงเช้าเลยจำไม่ได้เหรอคุณถึงรู้สึกร่างกายมันอ่อนเปลี้ยเพลียแรงไปขนาดนี้ ปวดเมื่อยตามตัวเพลียเมื่อวานไปเดินขึ้นเขามาทั้งที่จริงๆคุณคิดไปคิดมาเอ๊ะฉันก็จำไม่ได้ว่าฉันไปกินเหล้าตอนไหน เอ๊ะจำไม่ได้ว่าฉันไปเหนื่อยตั้งแต่ไหนเมื่อวานก็ไม่เห็นเหนื่อยนี่นี่หว่านะครับแต่ช่างมันเถอะ นะครับเขาบอกว่าเหนื่อยเราก็เชื่อเขานะไอ้นี่แหละ เบาะแสอันที่ต้องคิดเลยนะครับ คือถ้าเกิดคุณมีความรู้สึกว่าสิ่งที่เขาพูดกับสิ่งที่เราคิดมันเอ๊ะมันไม่ตรงกันแล้วเนี่ยให้สงสัยไว้ก่อน ว่ามันไม่ใช่ละ นะ หรือถ้าอีกฝ่ายเป็นคน overprotective พยายาม ดูแลคุณอย่างดีเกินไปเนี่ย หรือมันมีความลับอะไรซ่อนอยู่บางทีทำเขาหายไปช่วงนี้เป็นประจำทำไมปกติทำแบบนั้นแล้วทำไมตอนนี้ไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องสงสัยเหมือนกันนะครับ คือ overprotection คือดูแลเราดีจนเกินไปอันเนี้ย ก็ดีหรือดราม่ามากจนเกินไปอย่างเช่นกรณีนี้ก็คือมีเป็นไงการร้องไห้นะครับเช่นตอน Dominique เนี่ยได้ยิน Gisele บอกว่าเฮ้ยที่ความจำของฉันมันหายไปว่าคุณวางยาแอบวางยาฉันหรือเปล่า Dominique ร้องไห้ใหญ่เลยนี่คือนิสัยของไซโคพาธ เล่นละครเก่ง หลอกคนได้เก่ง นะฮะ ทั้งที่จริงๆมันไม่จำเป็นต้องร้องไห้ขนาดนั้นผมถ้าเกิดว่ามีคนคู่แต่งงานคู่หนึ่งใช่ไหมแล้วภรรยาเขาบอกว่าเอ้ยความจำเขาไม่ดีเอ้ยคุณวางยาใช่หรือเปล่าผู้ชายก็คงจะพูดติดตลกนะเอ้ยไม่ใช่แหมจะบ้าเลยอย่างนี้ใช่ไหมเขาคงจะพูดขำๆหรือบางทีก็อาจจะสมลงไปด้วยเออใช่คุณไม่รู้เลยฉันแอบวางยาคุณแบบติดตลกอย่างเงี้ยมันไม่มีหรอกอยู่ๆมาร้องไห้ร้องห่มร้องไห้ในขนาดนั้นอันนั้นคือเล่นละครมากจนเกินไปซึ่งอันเนี้ยถ้าคุณเจอนะใครที่ตอบสนองแบบดูโอเวอร์ดูเล่นละครดูเกินจริงเงี้ยสงสัยไว้ก่อนคุณกำลังน่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบมันมีปัญหาอะไรสักอย่างนะครับ หรือถ้าเขาพยายามจะกันคุณออกจากคนรอบข้าง ติดต่อกับใครก็จะต้องผ่านเขาเสมอนะครับ ต้องผ่านเขาเสมอเลย จะไปเที่ยวกับเพื่อนโอ้อย่าไปเลยเดี๋ยวเพื่อนพวกนี้มันพาคุณเสียหมดนะครับ เอ้ยจะไปเที่ยวเราจะไปหาลูกจะขับรถไปตรงนั้นตรงนี้นะเอออย่าไปเลยเดี๋ยวมันอันตรายเดี๋ยวเราขับไปให้ดีกว่าพยายามไปด้วย นี่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะพวกนี้ก็จะมีปัญหาแต่ของคุณ Dominique นี่เขาเนียนมากเลยนะคือตรงนี้ไม่ภรรยาจับไม่ได้เลยนะ จับไม่ได้เลยนะวันที่เขา โดนตำรวจจับนี่คือเขาไปซูเปอร์มาร์เก็ตของเขาเองแล้วเขาตัวภรรยาเนี่ยเขาไปอยู่ที่บ้านลูกนะครับแล้วภรรยาก็โทรบอกเอ้ย โดมินิกมารับหน่อยนั่นแหละโดมินิกเขาถึงมานะครับคือไม่ได้ไปอยู่ด้วยกันตลอดเวลาไม่ได้ไกด์ไม่ได้แบบพยายาม ให้แบบอยู่ในกรอบตลอดเวลาซึ่งอันนี้ผมมองว่ามันเป็นไซโคพาธที่เหนือไซโคพาธแล้วมันแบบอยู่กันมาเนี่ยทั้งหมด แต่งงานมา50ปีแล้วจับกันไม่ได้เลยนะอันนี้คือน่ากลัวมากนะครับ นั้นถ้าอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้บางทีเรามี อาการความจำที่มันหายไปช่วงหนึ่งสิ่งที่เราคิดกับสิ่งที่เราได้ยินอ่ะมันรู้สึกไม่ค่อยตรงกันละต้องคิดมากต้องเอะละนะฮะ ความเจ็บป่วยทางร่างกายที่อยู่ๆมันมาจากไหนก็ไม่รู้อย่าง เนี่ยอุ้งเชิงกรานอักเสบบ่อยๆ ถ้าคุณลองคิดดูนะครับสองคนนี้เขามีเพศสัมพันธ์กันแต่งงานกันถ้าสมมุติว่าเป็นคิดแบบคุณ Gisele นะแต่งงานกันมีเพศสัมพันธ์กันทำไมฉันถึงเจ็บท้องน้อยบ่อยๆทำไมอุ้งเชิงกรานอักเสบบ่อยๆแน่นอนต้องไปตรวจแล้วตรวจแล้วเจออะไรอันนี้ผมสงสัยมากนะผมว่าเขาต้องไปตรวจก่อนหน้านี้แล้วเขาเจออะไร ใช่ไหม เพราะว่าปวดท้องน้อยมันไม่ควรจะไม่ไปตรวจภายในนะมันต้องไปตรวจอยู่แล้วอะแล้วตรวจเนี่ยหมอเขาต้องรู้แหละว่ามันมีการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์เอ๊ะมันอักเสบเยอะมันมีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าหมอเขาจะตรวจเขาจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าติดเชื้ออะไรมาบ้างหรือเปล่าถ้าติดเชื้อเอ๊ะอะไร เฮ้ยอย่างนี้มันมีปัญหาไหมเพราะถ้ามันติดเชื้ออ้าวก็เราก็มีของเราอยู่กัน2คนแล้วมันจะติดมาจากไหนล่ะ ใช่ไหมก็ต้องคิดละต้องเอ๊ะละต้องแบบอ่ะไปคุณไปตรวจด้วยซิคุณเป็นหรือเปล่านะฮะอย่างนี้เป็นต้นก็สืบเสาะกันตามเรื่องตามราวเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ นะ นั้นการเจ็บป่วยการเพลียการที่มันมี memory gap ซึ่งแบบอยู่ความจำหายไปช่วงหนึ่งอ่ะจำไม่ได้ นี่เป็นสิ่งต้องเอ๊ะนะครับ การที่ มีคนคนหนึ่งพยายามหาคำอธิบายอะไรที่มันง่ายแล้วดูฟังแล้วมันไม่น่าจะใช่ให้คุณฟังแต่คุณแบบก็รักเขาก็เชื่อใจเขาแล้วก็ เชื่อเขาไปคุณลองคิดใหม่ถ้าสมมติคุณได้ยินคำอธิบายแบบเนี้ยจากปากคนที่คุณไม่รู้จักคุณจะเชื่อเขาไหม ถ้าคุณไม่เชื่อนะให้คุณไม่เชื่อไว้ก่อนเพราะว่าสัญชาตญาณของคุณอ่ะอย่าลืมเป็นที่หนึ่งเสมอ เสมอเลยนะฮะสัญชาตญาณของเราเนี่ย มันมีมาตั้งแต่กำเนิดมันมักจะถูกนะครับ แล้วก็มีบางอย่างเหมือนกันซึ่งผมไม่แน่ใจว่าในกรณีของคุณ Gisele เนี่ยเขาเป็นหรือเปล่านะครับ คือบางครั้งเนี่ย การที่คุณโดนข่มขืนแล้วก็โดนวางยาให้หลับอยู่เรื่อยๆเนี่ยมันจะมีความทรมานบางอย่างบางทีเรามีจิตใต้สำนึกที่รับรู้การโดนข่มขืนนะครับหลังจากนั้นเวลามีเพศสัมพันธ์กับตัวสามีเนี่ย อาจจะมีความรู้สึกแปลกๆ แปลกๆตรงที่แบบ มันรู้สึกกังวลยังไงชอบกลไม่แน่ใจมันยังไงไม่รู้อะนะครับรู้สึกไม่ปกติรู้สึกกลัวรู้สึก insecure รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัย นะฮะเวลามีเพศสัมพันธ์ถึงแม้ว่าจะกับสามีตัวเองก็ตามนะครับตรงนี้ผมไม่รู้นะเพราะเขาไม่ได้พูดแต่ว่ามันอาจจะต้องเอ๊ะคือ ยิ่งอยู่มานานอย่างเงี้ยถ้าคุณมีความสงสัยอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยต่อกันหลายๆอันเยอะๆเยอะแยะไปหมดเนี่ยน่าจะต้อง สงสัยแหละนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมไม่รู้ว่า เรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับคุณหรือเปล่าหรือกำลังเกิดอยู่ไหมหรือมันมีอีกกี่คนในประเทศเราหรือในโลกที่มันเจอแบบนี้อยู่แต่เรื่องมันยังไม่แดงขึ้นมานะครับเคสเนี้ยถ้าวันนั้นเนี่ยเขาไม่ไปแอบถ่ายผู้หญิง3คนในซูเปอร์มาร์เก็ตนะก็ไม่โดนก็ไม่มีใครรู้ปัจจุบันก็ยังคงเงียบอยู่แล้วก็อาจจะมีการข่มขืนไปจนถึงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ทั้งที่ตัวคุณ Gisele เนี่ยอายุ72แล้วนะก็ยังมีคนโดนข่มขืนอีก ก็ยังมีคนมาข่มขืนเขาอีกนี่ อันเรื่องนี้ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้คุณ Gisele แล้วก็ลูกเขา3คนมากๆเลยนะครับว่า ผ่านเหตุการณ์อันนี้มาสุดยอดโหดร้ายผมยังไม่เคยเจอข่าวอะไรที่มันโหดขนาดนี้มาก่อนนะครับนี่ ก็เลยคิดว่าไหนๆก็เอามาเล่าทุกคนฟังนะถ้าใครที่มีความสัมพันธ์อะไรสักอย่างอยู่แล้วรู้สึกว่าตัวเองเหมือนโดนควบคุมเหมือนโดนตีกรอบหรือมีอะไรที่เรารู้สึกเอ๊ะขึ้นมาไม่แน่ใจนะครับให้คุณเชื่อสัญชาตญาณไว้ก่อนหรือถ้าเกิดคนอื่นมาบอกคุณว่าเอ๊ะคุณดูแปลกๆดูมันมีอะไรสักอย่างหรือเปล่าหรือเขาดูไม่ค่อยกล้าพูดอะไรกับคุณหรือคุณรู้สึกไม่ค่อยกล้าสังคมไม่ค่อยกล้าเข้าสังคมไม่ค่อยกล้าบอกอะไรสักอย่างอันเนี้ยคุณต้องมีอะไรสักอย่าง คุณลองไปปรึกษาจิตแพทย์หรือบางทีคุยกับคนใกล้ตัวที่คุณไว้ใจมากๆเผลอๆมันอาจจะช่วยอะไรคุณได้บ้างนะครับโอเควันนี้ผมก็หวังว่าจะไม่มีใครที่ต้องตกเป็นเหยื่อแบบนี้อีกนะครับถ้าใครที่กำลังมีความสัมพันธ์ที่มันรู้สึกเอ๊ะอยู่เรื่อยๆเนี่ยลองค้นนิดนึงว่าคุณมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่ามีอะไรที่เชื่อให้เชื่อสัญชาตตัวเองสัญชาตญาณตัวเองไว้ก่อนแล้วก็ อย่าเชื่อใจใครยกเว้นตัวคุณเองคน ที่คุณเชื่อใจได้มีแค่คนเดียวในโลกนี้คือตัวคุณเองนะครับวันนี้เท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ